ครับขณะนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ปิกอัพชนปิกอัพนะครับกลางแยกสีแดงกลางแยกไฟแดงสีโคนะครับ ตำบลกลางแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอปราสาท และหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลปราสาทนะครับ ดำเนินการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุนะครับได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บ2รายเป็นคนขับปิกอัพทั้งคู่นะครับ เบื้องต้นนี่ การจราจรหนาแน่นนะครับ สัญจรได้แค่1ช่องทางนะครับตอนนี้หน่วยกู้ชีพ นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ บนถนนเส้น214นะครับ214สุรินทร์ปราสาทนะครับบริเวณกลางสี่แยกไฟแดง แก้ไขนะครับกลางสามแยกไฟแดงสีโคนะครับ พื้นที่ตำบลกลางแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังดำเนินการ รถ ที่ประกอบเหตุนะครับ รถยก ร้อยเวร30ถึงที่เกิดเหตุนะครับตอนนี้หน่วยกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอปราสาท อำนวยความสะดวก ด้านการจราจรในจุดเกิดเหตุร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ครับผมสวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
รถชนกันครับ น่าจะ ไฟแดงหรือเปล่าไฟแดงไฟเขียวหรือเปล่า
สามแยกไฟแดงครับ สามแยกไฟแดงซีโค
ซีโคครับซีโค น่าจะ ไม่รู้ว่าเขามายังไงเราไม่รู้
ครับเดี๋ยวรอสอบถามผู้บาดเจ็บอีกทีเนาะ
ใช่เพราะว่ากล้องวงจรปิดตรงนี้น่าจะไม่มีนะ
ครับยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม รายละเอียดทั้งหมดจะลงในเพจของกู้ภัยสว่างจรรยาธรรมจุดอำเภอปราสาทนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ใส่เกียร์ว่างแล้วครับตอนนี้ เอาถอย อีก แล้วก็เข็นไปข้างทางก่อนไหมล่ะหรือยังไงพอเบรก
ขึ้นเลยก็ได้พี่ขึ้นเลยก็ได้
กุญแจล่ะ
แกอยู่ไปทางไหนฮะดัดขึ้นใครขึ้นคน
นี่ไงกุญแจนี่
เข้าไหนทางไหนอ่ะเข้าทางไหน
เข้าซ้ายไหมล่ะ ยกนี้ก่อนเลย
เอารถเองมาปิดตรงนี้ได้ไหมนี่ เนี่ยปิดเลนนู้นน่ะ
ปิดเลนตอนนั้นเลยครับ
เออ นั่นแหละ รถด้วย ปิดรถด้วย เนี่ยเข้าช่องนี้เลย
คันนี้เราก็ให้เข็นไปก็ได้มั้ง เข็นไปแอบข้างทาง ถ้ามีตัวลากเนาะ เกาะลากมันไปเลย ทะเบียนสวยมากเลย 8833 1218 อันนี้อะไร ทราย ทรายหรืออะไรนี่ ยกนิดนึง
เข้าทางนี้เลยก่อน แล้วไปเข้าทางนู้น
เอาอีก ถอย ถอย เออ หักขวาไป ขวาไป เบา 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 ถอยไป ดูหลังด้วย อีก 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 พอ พอ ตีวงหักขวามา ระวังลื่นเด้อ ถอยก่อน ถอย เอาใหม่ก่อน เอาใหม่ก่อน เบรกไม่อยู่ ถอยก่อน ถอยตรงก่อน ปิดข้างหลังให้หน่อยก่อน ถอยตรงก่อน ปิดหลังให้หน่อย ปิดหลังให้หน่อย ตรงเลย ตรงเลย หักขวา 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 หักซ้ายถุย มันลื่น ถอยไปไหม ตั้งลำไหม ถอยไปนู่นน่ะนะ เอาทรายโรยยางมา ไปอีก อีก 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 พอ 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 ไปเบาๆ ก่อนเด้อ มันลื่น ให้หน้ายางมันหมด ไอ้ก๊อต มึงมาถ่วงหน้าให้หน่อยดิ โอ้ย ไอ้ทา ให้คนตัวเล็กไม่ยอมขึ้นหนอ ให้คนตัวใหญ่หนอ นู่นๆ ไปตรงไหน ข้างรถตำรวจอะ ขวา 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 นู่นน่ะ หน้ารถเหลืองอะ
อ๋อ สวัสดีครับ ยรถแห่โม
เอารถแห่มาทำไม นี่ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับ ก็จะเข็นไปจอดรอรถยกมายกนะครับ โอเคครับ นี่ก็อยู่เขตปราสาทพอดีนะครับ ก็เลยออกมาช่วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ จ้อยกระนุย ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ